ไอ้ไม้ปามาแอ่วไหนมาเนี่ย
วันนี้อ้ายก็ปามาแอ่วตี้อ่างแก้ว มช. นะครับ ซึ่งเป๋นตี้ตี้อ้ายชอบตี้นึ่งในเจียงใหม่อะครับ
ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ไอ้หมอยปามาแอ่วอ่างแก้ว อ่างแก้วหยังเหรอ
อ่างแก้ว มช.
อ่างแก้ว มช. เจียงใหม่นะครับ ไอ้หมอยเกยมาแอ่วเมินก่อ เมินหรือยัง
มาแอ่วแต่ละเตื้อนี่ก็บ่เมินนะครับ แต่ก็มาแอ่วหลายเตื้อบ่ได้ครับ
มาเยียะใดพ่อง
มาเดินเล่น มาดูความสดชื่น มาดูอ่างน้ำครับผม
บรรยากาศเป๋นไง
บรรยากาศมันจะสดชื่นดีครับ อ่างแก้วนะ สดชื่นกับหมู่เราก็ว่าหันสาวเราก็สดชื่น
<laughs> เย็นร่มรื่นเนาะ กี่ปี๋แล้ว
โอ้ ตั้งแต่ละอ่อนสมัยจะเกิดยังบ่เถิง 10 ปี๋ ยังบ่ฮู้ขี้มีตนหรือยังนะ
เออ มานั่งกิ๋นเหล้า
มาจอมป๋า มาเดินเล่น เดินเล่นกับเปื้อนพ่อง เดินเล่นคนเดียวพ่องครับผม
ได้ป๋ากี่ตั๋ว
ป๋าบ่ได้สักตั๋ว
<laughs>
มันบ่ค่อยกิ๋น มันได้ตั๋วเดียวก็ป่อยไปเหีย มันบ่ค่อยกิ๋นเต้าใดอะ อ่างนี้มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าอะหยังเฝ้าไว้อะ
เฮาต้องขอมันก่อนเนาะ
เฮาต้องขอ ถ้าจะได้ขอเจ้าตี้ก่อนน่ะ คันจอมป๋าเนี่ย อะหยังก็ได้ขอ ถ้าจะได้ขอเจ้าตี้ก่อนนะ อ่างนี่นะ
<laughs>
ผมว่ามันจะต้อง บรรพบุรุษของอ่างนี้ หรือว่าของ มช. ของ มช. นี้ หรือว่า น่าจะมีอะหยังตี้มันแฮงๆ เกี่ยวกับสมัยล้านนาในสมัยก่อนมาก่อน ผม จ้ะ ไอ้หมายกึ๊ดว่าจะอั้นนะครับ
อ๋อ
อดีตเมื่อหลายร้อยปี๋ที่แล้ว น่าจะมีสักอย่างตี้แถวนี้อะ แฮง
โอ้ ป๋าขึ้นเนี่ย เนาะ ไม่ ป๋าขึ้น
ครับผม
เอาสักตั๋วบ่
ถ้าเอาเบ็ดมานะกำเดียวละ ว้าว ตีสปรินข้างนี่ป๋าหลิ่นกำเดียวนะ
<laughs> ต้นโพธิ์ตี้เฮานั่งบ่าเดี่ยวนี่อายุกี่ปี๋
ประมาณ 300 ปี๋ป่ะ 300 กว่าปี๋ป่ะ 319 ปี๋ 10 ปี๋เนี่ย 309 ปี๋ 10 ปี๋เนี่ย
ไปชมบรรยากาศก่อนเนาะ ม่วนเลยนี่ เนาะ ไหนพี่ ไอ้ไม้ ตี้ไอ้ไม้จ้างไปแอ่วนี่มีตี้ไหน
ซูมได้ก่อครับ นี่แหละครับ มุมนี้แหละครับ
มุมนี้เหรอก่อ ไหน ซูมเข้ามาเนาะ
ครับ
นี่เนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้
เอาบิดไปทางซ้ายหน่อยนะ บิดไปทางซ้าย อ๋อ นี่แหละครับ นี่แหละครับ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ครับผม เนื่องจากว่าโฆษกขี้คร้านเดินนะครับ
โฆษก
ก็เลย
อ๋อ
คำสัญญาสอง
ก็เลยบ่ไปละครับ
น้องคงยังบ่ลืมแม่นก่อ พระธาตุดอยสุเทพเป็นพยาน ให้คำอธิษฐานของเรา
ละอ่อนนักว่ะวันนี้
อ้ายยังคงเฝ้ารอ
ก็ข่อยน้องเขาเนี่ย รอดอ ก็ว่าทหาร
จะมาเอา
ตาเขาชอบตาฟาง
ดอกลมแลงบานมาแหมแล้ว
ปลาบึกก็ว่า
เป็นสัญญาณของเดือนเมษา และสัญญาณของการกลับมา อยู่ที่ไหน ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วนะ และเมื่อใดน้อง
นี่นะครับ อ่างแก้วนะครับ อ่างแก้ว มช. นะครับ สวัสดีครับ สโลแกนหน่อยครับ
สโลแกนอะไรอะ
สโลแกนจีบสาวครับ
ฝากใจไว้ที่เจียงใหม่
ข้างในหัวใจ
เมื่อใดจะปิ๊กมาเอา